ในยุคปัจจุบันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าข่าวสารมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร และสื่อออนไลน์ในโลกโซเชียลมีเดีย ซึ่งมีพลังทำลายมากมาย หากเผยแพร่ไปในทางไม่ดี ภาพที่ออกมาก็จะเป็นการทำลาย เราเข้าใจว่าข่าวที่นำเสนอออกมาทุกครั้ง เพียงเพราะว่าสื่อทุกสื่อมีการแข่งขัน ต้องนำเสนอข่าวสารอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ทันกับสถานการณ์ จนบางครั้งทำให้ลืมตระหนักถึงความเสียหายที่จะตามมาในระยะยาว นำมาซึ่งความเสียหายกับพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับพระภิกษุสงฆ์โดยตรงจำนวนมาก เพียงแค่พระภิกษุสงฆ์ส่วนน้อยที่มาแอบแฝงในพระพุทธศาสนาที่ประพฤติตนไม่ดี หรือเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ทำให้พระภิกษุสงฆ์ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่อยู่ในศีลธรรมน่าเลื่อมใส ต้องได้รับผลกระทบเสื่อมเสียไปด้วย เพราะการทำลายพระพุทธศาสนาอันเป็นที่เคารพยิ่งสำหรับประชาชนชาวไทย ส่วนใหญ่จะยึดพระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้ง ถึงเวลาแล้วที่พุทธศาสนิกชนทุกคนต้องร่วมมือร่วมแรงกัน เพื่อปกป้องและส่งเสริมพระพุทธศาสนา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่นำเสนอข่าวสาร หรือแม้แต่ผู้ที่ได้รับข่าวสาร เราจะต้องมีจิตสำนึกร่วมกัน เพื่อส่งเสริมความมั่นคงทางพระพุทธศาสนา และควรมีวิจารณญาณไตร่ตรอง ตรวจสอบข้อเท็จจริงของข่าวก่อน ว่าถูกต้องและสมควรหรือไม่ที่จะดำเนินการส่งต่อข่าวสารให้กับคนที่คุณรักได้รับรู้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราทุกคนจะต้องรวมพลังกัน เพื่อปกป้องและส่งเสริมพระพุทธศาสนา เพื่อให้มั่นคงสืบต่อไป องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม และองค์กรเครือข่ายชาวพุทธแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการวันนี้ประเทศไทยนะครับจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยรายวันครับพบกับผมชัยนิรันดร์พยอมแย้มและคุณโรจนศักดิ์แสงทะศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม วันนี้นะครับผมเป็นรายการเวทีสัญจรมาอยู่บนเวทีการเสวนาบทบาทสื่อกับการปกป้องและส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับที่หอประชุมบ้านมนังคศิลาเมื่อวันศุกร์ที่ 18 กันยายน 2558 ในช่วงบ่ายนะครับซึ่งการจัดเสวนาในวันนั้นเราได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งท่านติดภารกิจ
ใช่ครับ
ท่านก็เลยส่ง
ท่านได้มอบหมายให้นะครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้นะครับ
ครับ ท่านก็คือดร.ชวีรัตน์เกษตรสุนทรนะครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านเดินทางมาเป็นช่วงพิธีเปิด แล้วหลังจากพิธีเปิดนะครับเราก็มีกิจกรรมอันหนึ่งก็คือเราอยู่ในช่วงรณรงค์ในการปกป้องและก็ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เป็นหัวใจหลักของงานนี้เลย
ใช่ครับมันเป็นหัวใจหลักที่เราชาวพุทธทุกคนอยากจะร่วมกันแสดงพลังเพื่อปกป้องและส่งเสริม
ใช่
พระพุทธศาสนา
ครับผม
นะครับไปชมการเสวนาในวันนั้นได้เลยครับ
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับพุทธศาสนิกชนทุกท่าน และคณะผู้จัดงานในครั้งนี้ ที่ให้เกียรติกับผมว่าที่ร้อยตรีด็อกเตอร์ ทรงเดชมโนจินดาผู้ก่อตั้งประธานมูลนิธิธรรมพุทธะ ครับในการกล่าวคำนำ ปรณาตน ขอให้พุทธสมาชิกทุกท่าน กล่าวคำปรณาตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอปรณาตน ต่อพระพุทธศาสนา อันมี พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
พระสงฆ์
เป็นสรณะ
เป็นสรณะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณตนว่า
ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะทำหน้าที่
จะทำหน้าที่
เป็นกัลยาณมิตร
เป็นกัลยาณมิตร
แก่พุทธบริษัททั้งหลาย
แก่พุทธบริษัททั้งหลาย
ในการร่วมมือร่วมใจ
ในการร่วมมือร่วมใจ
ที่จะปกป้องรักษา
ที่จะปกป้องรักษา
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
และเต็มใจ
และเต็มใจ
ที่จะช่วยเหลือ
ที่จะช่วยเหลือ
ในการทำนุบำรุง
ในการทำนุบำรุง
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
ให้เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญรุ่งเรือง
แผ่ไพศาล
แผ่ไพศาล
อย่างเต็มความสามารถ
อย่างเต็มความสามารถ
สืบต่อไป
สืบต่อไป
สาธุ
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 อนุโมทามิ
ค่ะขอให้ทุกท่านยกธงขึ้นมาสูงๆนะคะเราจะร่วมกันโบกธงไปพร้อมๆกันค่ะ1 2 3โบกค้างไว้นะคะ
ครับ
เป็นการแสดงถึงสัญลักษณ์นะคะว่าพวกเราทุกคนในวันนี้จะร่วมกันปกป้องและส่งเสริมพระพุทธศาสนาค่ะ
ขอทีมช่างกล้องเก็บบริเวณด้านหลังในห้องประชุมด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกท่านเดินทางมาไกลมากหลายท่านนะครับมาจากต่างจังหวัดบินลงมาเพื่อที่จะมาร่วมแสดงพลังร่วมปกป้องและส่งเสริมพระพุทธศาสนาในวันนี้ นะครับรวมทั้งวิทยากรทุกท่านภารกิจเยอะแยะมากมายแต่วันนี้ท่านก็ให้เกียรติกับคณะผู้จัดงานมาร่วมกันแสดงพลังในการปกป้องและส่งเสริมพระพุทธศาสนาในวันนี้ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ ตอนนี้เรามาอยู่บนเวทีเสวนานะครับในหัวข้อบทบาทสื่อกับการปกป้องและส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับหน้าหอประชุมบ้านมนังคศิลาในวันศุกร์ที่ 18 กันยายน 2558 นะครับต้องกราบ นมัสการพระคุณเจ้าพระราชโมลีเจ้าวาดวัดหงส์รัตนาราม ราชาวรวิหารนะครับแล้วก็พระเทพวิสุทธิกวีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชาธิวาสนะครับรวมทั้งวิทยากรทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเจ้าพระยาคุณพรอักษรคุณบุญยวีนะครับหรือคุณธัญญาอัตอีกท่านหนึ่งก็คือคุณจิตจันยานะครับที่มาร่วมเสวนากับเราบนเวทีในวันนี้ วันนี้ถือว่า ได้รับเกียรตินะครับเป็นบุญคุณอย่างใหญ่หลวงที่พระคุณเจ้าท่านขึ้นเวทีกับผมสองท่านเลยนะครับ ก็อยากจะ เรียนถามท่านครับว่า ท่านจะ มีแนวทางหรือชี้แนวทางให้พวกเราได้ไหมครับในฐานะที่เราเป็นสื่อมวลชนเนี่ยว่าการนำเสนอข่าวกับการปกป้องและส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนี่ยเราควรจะปฏิบัติหรือทำตนอย่างไรครับกับนิมนต์พระคุณเจ้าครับ
ขอเจริญพร คุณ ชนิรันดร์ผู้ดำเนินการเสวนาและก็ผู้ร่วมเสวนาทุกท่านทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ สวัสดีกับเพื่อนสธรรมิกพระคุณเจ้าทุกรูป และก็เจริญพรญาติโยม ทุกหน่วยทุกองค์กรทั้งในฝ่ายเจ้าภาพและฝ่ายมาร่วม วันนี้เราเข้าใจว่าคงจะมีเวลากันไม่มากนัก ก็อยากจะฝากไว้ว่าจริงๆแล้วนะอาตมาเองก็เป็นผู้หนึ่งที่อยู่กับสื่ออยู่พอสมควร ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นไม่มี โลกยุคไหนที่จะไม่ชั่วไม่มีโลกยุคไหนที่จะไม่ดี คือในโลกในช่วงว่วงเวลาหนึ่ง มันจะมีทั้งความดีและความชั่วปรากฏอยู่ ปัญหาไม่ใช่ว่ามาเกิดในสมัยนี้กับพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าดำรงพระชนอยู่ยังมีคนทำผิดเยอะแยะเลย จนกระทั่งพระพุทธเจ้าบัญญัติให้พระภิกษุถึง227ข้อบอกว่าห้ามทำนะ ใน227ข้อนั้นยังจะ แถมเป็นอนุบัญญัติไปรวมแล้วก็ เป็นเกือบ 20,000 ข้อเนาะ แต่ถ้านับแล้วก็ 21,000 พระธรรมขันธ์นั่นแหละนะมันเยอะ แต่ว่าแม่บทก็227ข้อแล้วก็ยังมีของภิกษุณีในสมัยนั้นอีก311ข้อ ก็มีอนุบัญญัติอีกเยอะเหมือนกันสรุปสั้นๆก็คือพระองค์ก็ตรัสชี้แจงไว้ว่าให้เราทำหน้าที่ด้วยสำนึกว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิกายายนะวาจายมนสา ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวเจตนาว่าเป็นตัวกรรม เพราะบุคคลคิดแล้วจึงทำกรรมด้วยกายวาจาใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากฝากถึง น้องๆทั้งหลายสื่อเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ยเวลาจะ ในฐานะเป็นสื่อเนี่ยหนึ่งสื่อสองสารสามเครื่องมือสื่อสองบุคคลผู้สื่อและ สามสี่แล้วห้าบุคคลผู้รับสื่อเราพยายามคิดให้มันรวบยอดคิดตรงนี้ใช้ความคิด คิดแล้ว คิดอย่างหนึ่งทางพระพุทธศาสนาให้เป็นสัมมาสังกัปปะ คือคิดดีคิดชอบคิดถูกต้อง และประการที่สองคือคิดแบบโยนิโสมนสิการ คิดแบบโยนิโสมนสิการนั้นหมายความว่าคิดให้ลึกคิดค้นหาที่มาที่ไป อาตมาเคยตอบรู้สึกว่าตอบเดลินิวนะ กรณีเรื่องเณรคำ สื่อตีกันจังแล้วไปตีมหาเถรสมาคมถามว่าไปตีทำไมมหาเถรสมาคมมันเรื่องเด็กแค่นี้ พระระดับต่างๆเขาก็มี เขาก็บอกว่าอ๋อแล้วพระระดับต่างๆที่ใกล้ชิดทำไมไม่แก้ผมเลย ถามว่าแล้วปัญหาที่มันเกิดมันเกิดที่เณรคำศักยภาพของเณรคำจะไปดาวรถเบนซ์ออกมาทีละ20คัน30คันได้หรือ ทีนี้ก็ตอบมาให้เขาว่าเบื้องหลังต้องเราถ้าคิดได้ถึงต้นกำเนิดต้องไปดูเบื้องหลังด้วยว่าเณรคำดังมาได้อย่างไรเด่นมาได้อย่างไรแล้วก็มาสร้างปัญหาขึ้นมาได้อย่างไรเพราะมีเบื้องหลัง ทุกปัญหาทุกกรณีที่พระแก้ปัญหาไม่ได้พระนี่ชอกช้ำจะ กระอักเลือดเร็วแล้วแก้ปัญหาไม่ได้เพราะมันมีเบื้องหลังที่มี power มีอิทธิพลเพราะฉะนั้นเวลาเสนอสื่ออย่าไปตีแต่ศาสนาแต่ตีคนอยู่เบื้องหลังศาสนาบ้างสิขอให้คิดถึงเบื้องหลังนี้คิดถึงต้นกำเนิดที่ว่าโยนิโสมนสิการนะ โยนิแปลว่ากำเนิดหรือภาษาปัจจุบันออกเสียงว่ากำเนิด คือปฐมเหตุ มนะก็คือใจการก็คือทำการศึกษาด้วยใจให้ถึงที่มาที่ไปของปัญหานั้นๆแล้วเราจะช่วยกันแก้ปัญหาได้เราจะไม่เขียนอะไรไปพาดหัวทำเฮดไลน์แบบน่าตื่นเต้นตกใจสวิตสวัสดหวาดเสียวเมื่อ เขียนให้พอดีพองามนะ แต่ถ้าหากว่าเรื่องนี้มันลำบากใจจังแล้ว ไม่รู้จะเป็นอย่างไรไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรเราอยากจะช่วยพระพุทธศาสนาใจจริงอาตมาเชื่อนะว่าพวกเราอยากจะช่วยกันทุกคนนะแต่บางครั้งบางทีโทรไปถามพระพระก็ไม่กล้าตอบ ในที่สุดกรรมก็ลงมาที่พระเทพวิสุทธิกวีอีก ตอนนี้ถึงเกษียณจากมหามกุฏแล้วก็ยังยินดีตอบอยู่นะ 0819097140 โทรไปเลยเบอร์นี้เป็น Public Number นะ
ครับ
โทรได้24 ชั่วโมง
ครับ ขอบพระคุณนมัสการพระคุณเจ้าครับครับ คงขาดไม่ได้นะครับที่ผมจะต้องกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระราชโมลีครับผมอยากจะให้พระคุณเจ้าท่านให้ข้อคิดหรือให้ข้อเสนอแนะกับสื่อมวลชนพวกเรานะครับว่าเราเนี่ยควรจะทำอย่างไรหรือมีแนวทางอย่างไรบ้างครับกับนิมนต์ครับ
ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณ แล้วก็ขอเจริญสุขสวัสดีบรรดาท่านผู้ วิทยากรและก็ผู้ดำเนินรายการแล้วก็เจริญพร ขอถวายความเคารพพระคุณเจ้าที่อยู่ด้านนั้นทุกๆรูปเจริญพรบรรดาท่านสื่อมวลชนทุกๆท่าน โดยส่วนตัวอาตมาเนี่ยก็ไม่เก่งกล้าสามารถเหมือนพระเดชพระคุณที่จะมาพูดออกไมค์ทำนองอย่างนี้แต่ว่า อันนี้เป็นความในใจก็คือโยมท่านเนี้ยเขามีความตั้งใจที่จะจัดรายการแล้วรายการเนี้ย ก็ใช้เจตนารมณ์ชัดเจนว่าปกป้องและส่งเสริมพระพุทธศาสนา แต่ในเบื้องต้นเนี่ยอาตมาเองอยากเจริญพรให้โยมทราบนิดหนึ่งขอใช้ช่วงเวลาอันสั้นๆว่า <coughs> การได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยสุดประเสริฐงามพร้อมเลิศก็ด้วยธรรมประจำจิตจะต่ำต้อยน้อยค่าราคานิดต้องรู้คิดสร้างคุณค่าราคาคน ราคาคนเนี่ยอยู่ที่คุณธรรมที่บรรจุในใจในวันนี้ อาตมาภาพมีหน้าที่อย่างเดียวแทนทั้งพระคุณเจ้าแทนทั้งพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย คืออยากจะขอร้องสื่อมวลชนทุกท่าน โดยเมื่อไหร่ก็ตามที่จะนำเสนอสื่อซึ่งเกี่ยวข้องกับผลกระทบในมุมลบในทางพระพุทธศาสนาถ้าหลีกเลี่ยงเพราะผลจะเกิดกระทบความรู้สึกต่อพุทธศาสนิกชนโดยรวม รวมไปถึงเยาวชนลูกหลานเราจะมีความรู้สึกต่อต้านหรือทิศทางลบเนี่ยหยุดคิดสักนิดหนึ่งและถ้าเกิดก้าวข้ามจุดนั้นไปได้คิดว่าการกระทำอย่างนั้นทำเพื่อเป็นพุทธบูชาญาติโยมสื่อมวลชนพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพระคุณเจ้าทุกรูปที่บางท่านเป็นนักจัดรายการวิทยุก็มี ขอให้ก้าวข้ามพ้นสิ่งต่างๆซึ่งเป็นความลบความคิดเห็นอันเป็นส่วนตัวส่วนตัวของสื่อมวลชนก็ตามพระคุณเจ้าทุกรูปก็ตามขอเชิญชวนให้เป็นผู้ฝึกสติก่อน เป็นผู้ปฏิบัติธรรมก่อนตัวเราเข้าถึงธรรมะแล้วจิตใจจะอ่อนโยนลงในเวลาจะนำเสนออะไรต่างๆมักจะคิดพิจารณารอบคอบเรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องสำคัญอาตมาภาพเองจึงอยากจะขอไปสู่ตัวของท่านบรรดาสื่อมวลชนผู้มีกุศลจิตทั้งหลายนี้เองว่าวันนี้ยังมีบทบาทอยู่วันนี้ยังมีภารกิจภาระงานอยู่ขอใช้บทบาทภารกิจภาระงานที่มีอยู่ณวันนี้ ให้เต็มกำลังความสามารถอย่างปกป้องและส่งเสริมอะไรข้ามได้แม้จำเป็นต้องนำเสนอตรงไปตรงมาก็ขอให้นำเสนอในลักษณะซึ่ง สื่อให้รู้เท่านั้นไม่ต้องย้ำไม่ต้องไปสะกิดแผลฝี เพื่อแผลฝีอาจจะบอบช้ำอยู่แล้วก็จะบอบช้ำยิ่งยิ่งลงไปก็ขอเจริญพรฝากไว้ณที่นี้ด้วยความปรารถนาเพียงเท่านี้ขอเจริญพรในเบื้องต้น
ครับในช่วงนี้นะครับก็ได้ความรู้มากมายจากพระคุณเจ้านะครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันต่อครับว่าการเสวนาในวันนี้ให้ความรู้อะไรกับพวกเราบ้างพบกันช่วงหน้าครับ